สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับแฟนบอลเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารที่น่าสนใจ หากอยากสนุกตื่นเต้น เร้าใจ สามารถแอดไลน์ได้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ
เชลซีกำลังพิจารณาขายคาลัม ฮัดสันโอดอย ปีกฟอร์มตกที่มีฤดูกาลอันน่าผิดหวัง โดยมีโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ให้ความสนใจดึงตัวไปเล่นในบุนเดสลีกาเยอรมัน เดอะซันสื่ออังกฤษรายงานว่าฮัดสันโอดอยไม่สามารถเค้นฟอร์มเก่งออกมาได้เลยตลอดทั้งฤดูกาล ที่ได้ลงเล่นตัวจริงในเกมพรีเมียร์ลีกไปเพียง สิบ นัดเท่านั้น ทั้งที่ในช่วงเวลาของแฟรงค์ลัมพาร์ดและโทมัสทูเคิลทำให้เชลซีพิจารณาปล่อยตัวในซัมเมอร์นี้หากได้ข้อเสนอที่เหมาะสม รายงานข่าวระบุว่าฮัดสันโอดอยไม่น่าจะอยู่ในแผนการทำทีมของทูเคิลในฤดูกาลหน้า ด้วยการแข่งขันภายในทีมที่มีมาก และเชลซียังอาจเสริมทัพเพิ่มอีกตามความต้องการของทูเคิลที่ยังไม่ได้ซื้อใครมาร่วมทีมเลยแม้แต่คนเดียวในการมาถึงถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์ในช่วงโค้งสุดท้ายของตลาดซื้อขายเดือนมกราคม ยูโรสปอร์ตรายงานว่าดอร์ทมุนด์พร้อมทุ่มงบดึงฮัดสันโอดอยไปเสริมแนวรุกริมเส้นในซัมเมอร์นี้ หากจำใจจะต้องเสียเจดอนซานโชไปให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ซึ่งเชลซียินดีรับฟังข้อเสนอไม่ว่าจะเป็นการซื้อขายหรือยืมตัวตลอดทั้งฤดูกาลก็ตาม สำหรับฮัดสันโอดอยเคยตกเป็นข่าวกับบาเยิร์นมิวนิกอย่างหนักเมื่อตอนใกล้หมดสัญญากลางปีที่แล้ว แต่ท้ายที่สุดเชลซีก็ประสบความสำเร็จในการต่อสัญญาฉบับใหม่ ที่จ่ายค่าเหนื่อยเพิ่มแบบทวีคูณเป็น หนึ่งแสนสองหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์โดยเซ็นยาวถึงปี สองพันยี่สิบสี่ แต่ผลงานกลับไม่คุ้มค่าจ้างเหมือนตอนที่ก้าวขึ้นสู่ชุดใหญ่ใหม่ๆ โทมัส ทูเคิลผู้จัดการทีมเชลซีเชื่อว่าตอนนี้เอดูอาร์เมนดี้ผู้รักษาประตูมือหนึ่งของทีม มีสภาพความฟิตที่ดีขึ้นมาก โดยในด่านร่างโย่งวัย ยี่สิบเก้า กำลังเร่งฟิตร่างกายให้ทันเวลาเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบชิงชนะเลิศที่เชลซีจะดวลกับแมนซิตี้ที่สนามเอสตาดิโอโดดาเกาเมืองปอร์โตโปรตุเกสในวันเสาร์ที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมนี้ เมนดี้ได้รับบาดเจ็บซี่โครงจากเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดสุดท้ายของฤดูกาลที่เชลซี บุกไปพ่ายกับวิลล่าหนึ่งประตูต่อสองเมื่อวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคมที่ผ่านมา แต่ผลการตรวจระบุว่าอาการบาดเจ็บของอดีตนายด่านแรนไม่ได้รุนแรง ล่าสุดทูเคิลคาดหวังที่จะเห็นแมนดี้ลงซ้อมกับเพื่อนๆได้ในวันพุธนี้ สำหรับเอดูอาร์แล้วจากผลตรวจที่ออกมามันทำให้เรามีความหวังที่จะเห็นเขาลงซ้อมในวันพุธนี้ เขาดีขึ้นมากในเรื่องของอาการบาดเจ็บ ดังนั้นเราจำเป็นจะต้องรอดูความคืบหน้าในวันพุธ แต่อันดับแรกเลยคือเราจะต้องเห็นเขาลงซ้อมก่อน สกายสปอร์ตสื่อของอังกฤษตีข่าว วิลเลียน ดาวเตะอาร์เซนอล พร้อมจะหวนซบเชลซี โดยที่ไอ้ปืนใหญ่ก็พร้อมจะโละเขาเช่นกัน ปีกบราซิเลียนของอาร์เซนอลยอดสโมสรแกร่งแห่งเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษ สนใจที่จะย้ายกลับไปอยู่เชลซีในซัมเมอร์นี้ ตามรายงานจากสกายสปอร์ตสื่อกีฬาชั้นนำเมืองผู้ดี แข่งวัย สามสิบสอง ยังเหลือสัญญากับอาร์เซนอลจนถึงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบสาม แต่ที่ผ่านมาเขาทำผลงานได้น่าผิดหวังจนถึงขั้นพร้อมที่จะพิจารณาเกี่ยวกับการย้ายทีม ซึ่งมันก็มีหลายทีมที่ตกเป็นข่าวว่าอยากได้ตัวเขาไปร่วมทัพ ไม่ว่าจะเป็นทีมในยุโรปหรืออินเตอร์ไมอามี่ สโมสรแห่งศึกเมเจอร์ซ็อกเกอร์ลีกสหรัฐอเมริกาที่มีเดวิดเบคแฮมเป็นเจ้าของร่วม อย่างไรก็ตามสกายสปอร์ตบอกว่าการกลับไปเล่นในถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์ถือเป็นตัวเลือกแรกของวิลเลียน หลังจากเพิ่งย้ายออกจากที่นั่นเมื่อซัมเมอร์ปีก่อน โดยที่จริงเขารักเชลซีอย่างมาก แต่ที่ต้องบอกลาทีมเป็นเพราะไม่ได้รับสัญญา สาม ปีตามที่ต้องการเท่านั้น โดยสื่อก็เสริมอีกว่าอาร์เซนอลก็พร้อมจะปล่อยแข้งรายนี้เช่นกัน เพื่อที่จะหาทุนไปใช้ในการเสริมทัพ เซซ่า อาซิปิลิกัวต้ากองหลังกัปตันทีมเชลซีได้รับข่าวดี เมื่อใบแดงที่ได้รับจากเกมเจอกับแอสตันวิลล่าในนัดปิดซีซั่นชนะการอุทธรณ์ไปที่เรียบร้อยแล้ว ปากหลังสเปนถูกไล่ออกด้วยข้อหาแสดงพฤติกรรมรุนแรง หลังเหมือนเอามือไปฟาดที่ใบหน้าของแจ็คเกลีดในนาทีที่ แปดสิบเก้า เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา หลังจากเชลซียื่นอุทธรณ์และ เอฟ เอ ก็ตอบรับคำร้องขอ ทำให้อาซิปิลิกัวต้าจะไม่ถูกแบน สาม นัดในช่วงออกสตาร์ทฤดูกาลหน้า เชลซีคว้าอันดับ สี่ ในพรีเมียร์ลีกและได้สิทธิ์ผ่านไปเล่นในแชมเปี้ยนส์ลีก แม้ว่าท้ายที่สุดจะเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ให้กับสิงห์ผงาด หนึ่งประตูต่อสองที่เวลาพาร์คก็ตาม เชลซีจะเผชิญหน้ากับแชมป์พรีเมียร์ลีกอย่างแมนซิตี้ในแชมเปี้ยนส์ลีกนัดชิงชนะเลิศวันเสาร์นี้ สำหรับอาซิปิลิกัวต้ามีชื่อเป็นหนึ่งใน ยี่สิบสี่ ขุนพลที่ถูกเรียกติดทีมชาติสเปนไปลุยศึกยูโร สองพันยี่สิบ เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา